กลับมาอีกครั้งกับ Italian Brainrot ที่รอบนี้เป็นคิวของบรึนบรึนปตปิม ตัวที่เราคิดว่ามันไม่เคยโหดเลย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันกลับมาไล่ฆ่าเรา และครั้งนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องปางสุมณีวีว
คิดไปเอง คิดไปีเองว่ามันจะไม่ฆ่าดูหน้ามันดิหิวคนจะตาย
ฉันเคยสงสัยมันเหมือนกันนะว่าจมูกมันเนี่ยทำมาจากอะไร คือจมูกมันแบบย้วยมากลูกโป่ง
ฉันว่ามันคือ แกเชื่อป้าว่ามันเหมือนอะไรรู้ป้า
อะไร
มันเหมือนตัวคนแก่ฉันว่ามันคือคนแก่
ว่ามันเหมือนลูกโป่งหรอแกคิดว่ามันแก่หรอเอางี้ดีกว่าให้เพื่อนๆคอมเมนต์ก่อนดูดีกว่าว่าคิดว่าตัวนี้เหมือนอะไร
อืม
มารอบนี้เนี่ยเราสองคนนะคะ ทุกคนโดนจับมาในบึ้นบึ้นปตปิมแล้วมันเป็นคุกด้วยอะซึ่งมันเนี่ยส่งไอ้พวกตัวบึ้นบึ้นปตปิมมาดูเราไม่ให้เราหลบหนีออกไปจากที่นี่
ใช่
แต่ว่าเราจะต้องหนีออกไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราต้องแย่แน่
ไม่
อะไรหรอ
พี่แจงอันนี้มันไม่ใช่คุกอันนี้มัน daycare
ฮะอ๋อเราเป็นเด็กดื้อเหรอบึ้นบึ้นปตปิมก็เลยแบบว่าจับเรามาอย่างเงี้ยเหรอ
มันคือ daycare เอาแล้วดูเราใส่ชุดดิเราใส่ชุดนักเรียนด้วย
ใช่ชุดนักเรียนตา zbing
zbing
อยากให้ทุกคนคิดสโลแกนให้เนาะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องๆช่วยกันคิดสโลแกนติดตามที่ TikTok พี่แป้งไว้นะคะ
แล้วไปช่วยกันคิดสโลแกนแล้วกันนะคะทุกคนปะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราจะหาทางออกจากคุกนรกของบึ้นบึ้นปตปิมกันนะคะทุกคนลุยฮึบ
อืม เฮ้ย
แกมันจะไล่เราไหมเนี่ย
ฉันว่ามันก็น่าจะไม่จริงนะเพราะเนี่ยดูดิมันเป็นแค่หมอน
รอด้วยรอด้วย
เปิดได้มันเปิดได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่นะคะด้วยการมุดท่อโอ้โหมันจะเป็นธีมบึ้นบึ้นปตปิมอะไรขนาดนั้นน่ะตัวมันหลอนมากนะเอาจริงๆอะฮึบ
หืม อย่างหลอนน่ะ เฮ้ย มีตัวแพทริกด้วย
แพทริกมันโดนจับมาเหมือนเรานั่นแหละ ใครจะไปรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันแบบมันโหดขนาดนั้นน่ะอ้าวแล้วไอ้อันกลางไม่เปิดแล้วจะไปยังไงโอเคเปิดละ
น่าสงสาร ไปเร็วไปเร็วมันหนีบได้ด้วยแก
วู้แพทริกนายก็เหมือนเราใช่ไหมอะใช่ช่วยฉันด้วยฉันจะช่วยนายยังไงอะฉันยังเอาตัวเองไม่รอดเลยไอ้ปัง
โอ้โห
ให้ปังปีนขึ้นมา
เฮ้ยกอซิลล่าก็โดนเหรอ
ก็ซิล่าก็โดนปื้มปื้มปตปิมจับตัวมา
เฮ้ย
ฮึบ
น่าสงสารน่ะ
ตรงนี้
หยิบแท่งไม้ก่อน
อุ๊ย เราจะต้องเอาแท่งไม้ที่มันพาดไว้ตรงนี้เพื่อเอามาต่อทางให้เราเดินข้ามไปให้ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นหน้าผาแล้วก็หุบเหวที่มันแบบลึกมาก
ตกไปนะเราโดนกินแน่เชื่อปะ
จริงเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่พลาดเด็ดขาดเลยนะคะ มาแล้ว
เราอาจจะต้องวางดีๆพี่แจงกลับมาเอาอีกอันนึง
โอเคมันต้องใช้กี่อันละเนี่ยโอ้โหแล้วแผ่นไม้มันก็มีจำกัดด้วยอ่ะถ้าฉันทำตกไปนะแย่แน่เลยอ่ะ
3 อันพอดีไง ดีนะเนี่ยเราแข็งแรงอะ แท่งเหล็กแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็จะถือได้นะ
จริงฉันบอกแล้วฉันมีกล้ามไงนี่ฝึกฝนมานานนะเนี่ยฮึบ
เฮ้ย ทุบเพื่อนทุบทุบ
ฉันไม่ชอบท่อนี้เลยมันทำให้ฉันรู้สึกหลอนน่ะเหม็นเขียวอะเอาตรงนะถ้าสมมติว่าปื้มปตปิมอะมันอยู่ต่อหน้าฉันนะฉันก็คงได้กลิ่นเขียวของมันนะเพราะว่ามันอยู่ในป่าไง
ฉันว่านะหรือว่าคุณครูที่ดูแล daycare คนใหม่จะเป็นปรึมปรึมปะตะปิ๋ม
วู้ ย อุ้ย
เฮ้ยระวัง เขาวางเลเซอร์กับดักไว้อะ
ใช่ไอตัวนี้มันร้ายมากนะอื้อหือฉันตายเลยอะ
ก็อดซิลล่าไม่ต้องห่วงนะเราจะหนีออกไป
ทางเปิด ใช่เราจะช่วยนายเองก็ซิล่าแล้วเดี๋ยวเราหาคนมาช่วยนายเองนะถ้าพวกเธอหาคนมาช่วยฉัน ฉันก็โดนจับอยู่ดีอันนี้ก็จริงอันนี้ก็เถียงไม่ได้เจอกันไม่เป็นไรนะ
โอเค ฉันก็อยู่นี่แหละพวกเราไปเองพวกเราตัวเล็กมุดท่อได้
บางทีคุกที่นี่อาจจะสบายมากกว่าคุกข้างนอกก็ได้นะก็ซิล่า ฮึบ
ข้างในคือมีแต่ปรึ้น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 
โอ้ไม่เป็นบ้านตุ๊กตา
เฮ้ยบ้านของเล่น
น่ารักเนอะมีข้าวกะเพราด้วยอ่ะแต่ว่าฉันไม่เอาอ่ะแล้วไปทางไหนต่อล่ะเนี่ย ตอนนั้นมันไปไม่ได้ปังเพราะว่า
นี่ทางนี้ขึ้นมาบนนี้ปุ๊บ
พื้นมันดูอันตรายอ่ะฮึบ
เราอาจจะต้องเหยียบกล่องปึ้มปรึ้มปะตะปิมไปนะ
ใช่เนี่ยฉันมาละ ไปกันเถอะ
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
แรงมากแรงมาก ทุบทุบทุบ
แต่จริงๆอ่ะที่นี่มันไม่น่ากลัวเลยเนาะแกคิดว่ามันจะมีแบบว่าตัวอะไรมาไล่เราไหมอ่ะ
ปวดตา ฉันว่าไม่มีแต่ปวดตามีแน่ฉันว่าฉันต้องใส่แว่นกรองแสงแล้วล่ะกดละไปเข้าประตูเลยพี่แจง
กดแล้วนะ นี่เหรออ๋อ
เฮ้ย
ไว้
เกิดอะไรขึ้นอะ
<gasps> เราจะต้องหาปุ่ม 3ปุ่มเพื่อที่จะเปิดประตูอ่ะแล้วปุ่ม3ปุ่มมันจะหาจาก
เฮ้ย ปุ่ม
ที่ไหนแล้วเนี่ยเก็บเหรียญก่อน
อาจจะต้องขึ้นนี้ปะ
โหตั้ง3ปุ่มแน่ จะมีให้เราไหมเนี่ย
ที่นี่มันเริ่มเหมือนป่าเข้าไปทุกทีแล้วพี่แจง เฮ้ยเจอปุ่มแรกแล้วอยู่ข้างบน
โอเค ฮึบ ฮึบ โชคดีจังเลยที่เราไม่เจอตัวมันอะเนาะ
ปุ่มแรกปุ่มสองไปแล้วเฮ้ยขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ฮึบ แล้วเรากดไปกี่ปุ่มแล้วอะ
สองปุ่มละเหลือปุ่มสุดท้าย
นี่ปุ่มสุดท้ายอยู่ตรงนี้ โอ้โห
มันไม่มี อุ้ยเลเซอร์
เปิดประตู
ดีนะเนี่ยปุ่มมันอยู่หน้าประตูพอดี
อ๋อ
เปิดเลยจ้าฉันพร้อมที่จะไปแล้ว
เร็วปัง
โห
นี่
ควันพิษ <laughs> ปิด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 
มันเอาควันพิษมาลมแก๊สเราเหรอปิดยังไงล่ะเนี่ย โอเคปิดได้แล้ว
ต้องปิดจริงด้วยอ่ะ
ใช่ ไอ้ควันพิษโอ้โห แล้วมันเหมือนมีปื้นปัตตปิมแต่ว่าตัวนี้มันน่าจะไม่อันตรายอ่ะไม่แน่นะห้องต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นทางออกของเราแล้วก็ได้รู้สึกว่าปื้นปัตตปิมตรงนี้มันจะไม่ทำอะไรเราเลยนะ
โอ้ย มันแดงเลยอ่ะ
ดูแกเป็นคน
ฉันว่าไปแค่รูปปั้น ไปเลยนะ
กดปุ่มแล้วปะ
แย่แล้ว
ว้ายปื้นปัตตปิมมาไล่เราจริงๆด้วย
มันมาแล้วอุ้ยมาพร้อมกับไฟเลเซอร์ วะระวังนะหลบดีๆหลบดีๆ
ว้าย
จะไปไหนกันเด็กๆกลับมาให้ฉัน
โอ้ ย ออกจากที่นี่สิ
ฆ่าแกตรงนี้
จะบ้าได้ไงคุณจะไปยอม
ไม่มีทาง จะตายรอบนี้แหละฉันจะไม่มีวันพลาดแน่นอนสมมติแต่ฟังเสียงของมันนะดิ
กลับมานะจ๊ะ
ไม่กลับฉันจะไม่ยอมแกฉันจะออกไปจากที่นี่
เฮ้ย มา มันเข้าประตูนี้ไม่ได้เพราะว่ามันตัวใหญ่เกินไปอะดิ
ผมหน้าอุ้ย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 
โอ้โหเพื่อน
ปะ
เรามาได้เกือบครึ่งทางละมั้งนะ ในนี้เนี่ยยิ่งเข้ามาลึกยิ่งลายตา
โอ้โหทำไมท่อมันมืดจัง ลายตาไม่พอแล้วมันมืดอุ้ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยทำไมมันเหมือนมีเฮลโหนี่มันเป็น baby บรึมบรึมบัตรปิมซี
โอ้ย
security guard
เราจะรอดไหมอะปาง
พร้อมนะเพื่อน
ตอนนี้รู้สึกว่าในท่อเราจะเจอปืนอยู่ประมาณ2กระบอกนะเราจะต้องฆ่ามันเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่ให้ได้
ฉันรอแกมานานแล้ว ฉันอยู่ในป่าคนเดียวมันเหงา ฉันอยากเอาแกมาทำเป็นตัวปฐพีเหมือนกับฉันด้วย
ฉันไม่มีทางหรอกฉันไม่ยอม
ไม่เอาอ่ะ
ปางจัดการมัน
ตีมัน เฮ้ยมันเข้ามาใกล้เราไม่ได้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มันเป็นแค่เด็กอยู่พี่แจง
เออ
เออออกไปนะออกไปนะ
ออกไปแกทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ออกไป
ฉันแค่อยากให้แกมาเป็นเหมือนฉัน
เอ้ย
ฉันไม่อยากเป็นเหมือนแกแกเท้าใหญ่เกินน่ะ
วู้
อ๋อ
จริงแล้วมันดูเหม็นด้วยนะ
จริง ดูดิถ้าเป็นบึ้มบึ้มปัตตปิมอะเท้ามันใหญ่ฮะ
มันร้องไห้อ่ะ มันได้ยินปะ
ไม่เป็นไรนะฉันเข้าใจว่าแกก็เหงาอะแต่ฉันก็มีครอบครัวเหมือนกันแกไปอยู่กับครอบครัวแกแล้วกันนะให้มันร้องไปเลยฉันไม่สงสารหรอกมันจะฆ่าเราอะ
สงสารอ่ะ ไปอุ้ยไอ้หนุ่มนี่มันไม่เห็นเลเซอร์เหรอ ตายเลยเปิดประตู
ถ้านายไม่รู้จักคำว่า obby นายก็ลำบากหน่อยนะเพราะว่าเราคือราชินีแห่ง
เราต้องขึ้นไปตรงผนัง
obby ยังไงล่ะโอ้ยที่นี่เนี่ยหนทางมันยาวไกลเหลือเกินเนาะเราทำยังไงเราก็ออกจากที่นี่ไม่ได้สักทีอะ โอ้ยเหม็นเขียวไปหมดอะไรอะไร
โอ้ ยช่วยด้วย
ไอ้ปางฉันมาช่วยแกแล้ว วู้ฮู้
เกือบตาย
โอ้โห แกเห็นแล้วนะไหม
โอ้หญ้าเขียวมากอะ
ฮึบมา
ไหวไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย
น่าจะไหวอยู่แหละไอ้เลเซอร์พวกนี้มันธรรมดามากเพราะว่ามันช้าไงถ้ามันช้าขนาดนี้ยังไงเราก็ผ่านอยู่แล้วปะ
เลเซอร์ จริง
โอ้ easy
เสียงอะไรอ่ะ
เหมือนมีเพลงด้วยอะ
เออเหมือนมีคนร้องเพลง
เออคุ้นๆนะเหมือนเพลงตอนที่โกอาการได้มันอัปเดตมันก็ใช้เพลงเนี้ย
เปิดปาร์ตี้เหรอ
<laughs>
เรนิทาโก เฮ้ย
จะหมดหรือยังเนี่ยทำไมมันยาวไกลจังเลยหนทางของพวกเราอะ
แล้วเหมือนมันจะออกได้ง่ายๆแต่มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
วี ใช่อะดิ วี
อุ้ย
ลูกศรเขาบอกให้เรามาทางฝั่งซ้าย
แล้วแมปมันลายตามากเราต้องขึ้นมาทางด้านนี้เพื่อปิดสวิตช์ไฟก่อนนะพี่แจง
วู้ฮู้ โอเคเพราะว่าตรงนี้มันมีพิษอยู่ไง
เหมือนพวกแก๊สพวกเนี้ย
แก๊สพิษ
กลางกลางตรงกลางไปตรงกลางต่อ
มา อึ๊บ
เลเซอร์เลเซอร์
ไอคนนั้นนี่มันเก่งจริงๆเนาะฉันพยายามหนีออกจากที่นี่มาประมาณ4 ปีละ4 ปีเลยเหรอนี่เราออกมาวันเดียวเอง
อยู่จนโตอ่ะ
เออ4 ปีนี่คือแบบตั้งแต่กี่ขวบว้ายมาแล้วอึ๊บฮึบ
นายอยู่จนโตเลยเหรอ เฮ้ยไปได้เลยนี่
พับ ได้ไหม
การที่มันต้องไปปิดข้างล่างเนี่ยฉันว่าจริงๆมันอาจจะมีเหรียญซ่อนอยู่นะ
ฉันไม่อยากได้ฉันอยากหนีออกไปอ่ะเฮ้ยเอาจริงๆนะชีวิตของพวกเราเนี่ยมันจะต้องหนีอะไรแบบนี้อีกบ่อยแค่ไหนอะไอ้บึ้มบึ้มปตปิมเนี่ยมันเป็นตัวที่ใจดีที่สุดเท่าที่ฉันคิดแล้วนะแต่รอบนี้มันกลับมาไล่เราอะ
เข้าไปเถอะ โอ๊ย ฉันว่านะเธอคิดไปเอง หน้าเขาดูไม่ใจดีเลย
โอ้ก็จริงอะ
ปึ๊บ
อะไรอะหุย
ขึ้นไปข้างบน
ฟิฮ
แต่ฉันว่าแมปีเนี้ยลายตาอุ้ย
ว้า ยไอ้ปลาระวังเลเซอร์ระวังด้วยนะ
เลเซอร์ โอเคก็กลับฉันกลับมาแล้วจ้า
อ้าวปลาลงไปข้างล่างกัน1 2 วู้ฮู้
ปึ๊บ <gasps> โหสูงมาก
โอ้เสียวท้องเลยต้องเดินระวังระวังอึ๊บ ฮึบมาแล้ว
อุ้ยมา ต่อย เหมือนเราต้องกินน้ำปรึ้มประปิ่มอ่ะ
น้ำพลังแห่งปื้นปื้นปัตตปิมเหรอ
ไม่อร่อยอ่ะมันเหี่ยวมากอ่ะ
ไม่เป็นไรเราต้องกินเพื่อเพิ่มพลังไปเถอะ วู
อุ้ย ที่นี่มันเป็น
้
daycare แบบว่า daycare ยักษ์จริงๆด้วย
ใช่ทางมันยาวไกลมากเลยอะเราวิ่งเท่าไหร่มันก็ไม่หมดสักทีอะฮึบ
คือจริงๆแล้วปื้มปื้มมันมันตัวใหญ่ไงมันเดินแป๊บเดียวมันก็ออกไปได้แล้วไงแต่พวกเรามันตัวเล็ก
ฮึบ จริง จริง
เรามันเล็กไง
โอ้จริงไม่ได้ใหญ่เหมือนเขาไง
ถ้าเราโดนจับได้เราต้องโดนไปขยายตีนแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เอาฉันไม่อยากเกิดเป็นคนเท้าใหญ่อะทุกวันนี้ฉันใส่ไซส์38ก็ใหญ่มากพออยู่แล้วอะ
เอาแล้วฉัน40เหรอเรียกอะไร
โอ้โห แกเป็นมือปัตตปิมปะเนี่ย
คือเกือบแล้วอีกนิดนึงคือเป็นปลื้มๆแล้วตรงนี้มันมีกระจก เหมือนจะเป็นทางเดิน
เขาบอกว่าให้เราหาปุ่มฉันเจอปุ่มแล้วแหมไม่ต้องหาก็เจอมั้งเนี่ย
โถงทางเดินนี้ถ้าเราออกไปได้ฉันว่าเจออิสระแน่
ปะ
ไอ้
เอ้า
บ้าเอ้ย
เฮ้ยเราเจอ
นึกว่าจะเจออิสระแล้วเชียว
ก่อนหน้านี้เราเจอปื้นปัตตปิมเป็นเบบี้แต่รอบนี้เราเจอตัวใหญ่
เจอเป็นบอสเลย
มันตัวยักษ์มากเลยถึงแม้ว่ามันจะจมดินไปก็เหอะฆ่ามัน
ตายซะ เอ้ย
อันนี้น่าจะเป็นยาติโกโหติกาของไอตัวเล็กอะ
ฉันไม่ยอมหรอกนะ
แกทำลายลูกฉันให้ลูกฉันร้องไห้อย่างนั้นเหรอฉันจะจัดการพวกแกสองคน
จริงถ้าเป็นพ่อมัน ว้าย
ไม่เอาฉันจะไม่ยอมแก
วิลาวา
มาเป็นเพื่อนลูกฉันจะดีๆ
ไม่เอา
ไม่เอาโว้ย
ไอ้ปางยิงมันช่วยกันเร็ว
เร่งอยู่เร่งอยู่600แล้ว
โอเค
3
อีกนิดเดียว5อยู่
200
ตายซะ อีกทีเดียว
อุ้ยมีปกกรอบป้องกันมีกรอบป้องกัน
วู้
วู
ฉันจัดการมันได้แล้วเราสองคนในที่สุดเราก็ทำได้รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยมันจะไม่ใช่
้ ระเบิดหนักอ่ะ
daycare แบบปกติแล้วนะมันเป็น daycare ที่เขาจับเด็กดื้อมาทำการทดลองให้กลายเป็นปื้นๆปัตตปิมมาดิแล้วตอนนี้ปื้นๆปัตตปิมมันครอบครอง daycare นี้อยู่เราต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วก็ไม่หาคนช่วยหรอกฉันจะไม่กลับมันมาอีก
จริง ไปเราไม่ใช่ช่วยใครทั้งนั้นช่วยตัวของพวกเราเองเถอะไป
จริงปะ
ขึ้นรถขึ้นรถ ในที่สุดเราก็ได้ออกไปสักที โอ้ยสวนสนุก
ว้า วนี่สวนสนุกหน้าบ้านฉันนี่ครั้งนี้นะคะทุกคนเราก็สามารถหาทางออกจาก
เจ๋ง
daycare ที่มีปื้นๆปัตตปิมออกมาได้แล้วนะคะทุกคนเป็นอะไรที่สุดยอดมากูเลยนะคะแล้วปื้นๆปัตตปิมเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยนะดีที่เราหนีออกมาได้เนาะ
ยาฮ จริงและแถมได้มาเล่นสวนสนุกก่อนกลับบ้านด้วยวู้ฮู
ใช่ บู
้
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้จุ๊บแจงกับน้องปางคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย